วันนี้นะครับผมก็จะมีชุดคาราโอเกะนะครับมาแนะนำอีกหนึ่งชุดนะครับ ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็จะมีชุดนะครับคาราโอเกะนะครับมาแนะนำอีกหนึ่งชุดนะครับซึ่งวันนี้เป็นชุดสองคูณสองนะครับซึ่งทำตามคำเรียกร้องของลูกค้าสำหรับในเซตนี้นะครับผมทำเป็นชุดคาราโอเกะให้เลยเป็นชุดสองคูณสองสำหรับใน system นี้มีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันครับสำหรับในชุดนี้นะครับก็จะมีมิกเซอร์นะครับมิกเซอร์ที่ใช้ในชุดนี้ผมก็จะใช้เป็นของ Microtech นะครับตัวนี้จะเป็นซีรีส์รุ่นนะครับ เอ จี แปด พี นะครับหกร้อยห้าสิบวัตต์คูณสี่นะครับเป็น class D นะตัวนี้เป็นแยกสี่ Channel อิสระนะครับส่วนตู้ sub นะครับนี่ตามคำเรียกร้องเลยของลูกค้านะครับที่บอกว่าขอฟังเสียงตัว F Horn ขนาด สิบห้า นิ้วนะครับซึ่งตัวนี้นะครับใส่ดอกลงไปเรียบร้อยนะครับตู้เสียงกลางก็จะเป็นตัว BJ ขนาด สิบสอง นิ้วครับผมสำหรับในชุดนี้ราคานะครับอยู่ที่ สองหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนะครับ สองหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนะครับได้เป็นตู้ sub ขนาด สิบห้า นิ้ว F Horn ตู้เสียงกลางก็เป็นขนาด สิบสอง นิ้ว BJ นะครับตัว power mix ก็สามารถเล่นบลูทูธ ยู เอส บี ได้ครับผมเป็น power ในตัวเลยเดี๋ยวผมจะพาพี่ๆไปฟังเสียงกันว่าน้ำเสียงตัวชุดนี้จะเป็นยังไงนะครับในราคา สองหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนะครับเดี๋ยวเราไปฟังกันครับ อ่านะครับได้ฟังเสียงกันไปแล้วนะครับถ้าหากท่านไหนชื่นชอบนะครับชุดนี้นะครับในราคา สองหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนะครับถ้าใครเข้ามาชมแล้วนะครับช่วยกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับผม